ครับสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผมเกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นหน้าคอกชาวบ้านอีกคอกหนึ่งนะครับพี่น้องครับกายุที่บ้านโนนชัยศรีตำบลโคกกกม่วงอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดคือเก่าครับพี่น้องครับ ถือว่ามีหลายคอกคือเก่าครับผมกะสิค่อยๆย่างเลาะให้เบื้องแต่ละคอกนะครับเนาะอันนี้คอกใดเพิ่นตัวใดเปิดแน่นะครับพี่น้องครับเพื่อมีผู้ใดอยากจะได้สนใจงัวจากบ้านนี้เนาะกะใจพี่น้องเขามาเลือกเอาเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นอีกคอกหนึ่งนะครับเนาะก็จะเห็นอยู่หลายตัวอยู่ครับพี่น้องครับมาเบิ่งกันว่าเพิ่นจะเปิดตัวใดแน่นะครับพี่น้องอ่าก่อนอื่นผมกะสิไปพูดคุยทักทายกับทางเจ้าของงัวกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวนะครับ
ผมพะโบนนทศรีครับ
พ่อโบนนท์ชัยศรีนะครับพี่น้องครับเห็นเพิ่นว่านี่เพิ่นเป็นสอท่อที่ครับพี่น้องตัวนี้เห็นเนาะเอาสอท่อของไอ้ตำบลเขานี่เนาะครับเนาะ
ครับผมโค้กม่วงครับ
โคกกงม่วงนี่แหละครับเอาอ่าตัวนี้เป็นคู่แม่ลูกตัวผู้นะครับพี่น้องเด้อนี่แหละครับมาเบิ่งกันว่าตัวนี้ลูกของพ่อใดเด้อครับโอ้บวชลึกเลยแหละครับตัวนี้เอาตัวนี้ลูกของพ่อใดครับนี่
พอ เค เอฟ สามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับจักเดือนเหรอครับจังสิ
อ่าหกเดือนกว่าครับผม
หกเดือนกว่าเด้อครับพี่น้องครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอนาคตพอพันธุ์ได้สบายเลยเด้อครับเด้อทายาท เค เอฟ ตัวนี้นี่เนื้อหนังอยู่ย่นมากงัวหน่อยตัวนี้เห็นกล่องแลนไส้เลยครับพี่น้องครับวัวผู้พ่อพันธุ์นะครับเด้อนี่แหละหลังแตกดีนะครับโดยเฉพาะ คลิปหูนี่ขอบหูนี่ดำโบดเขาลึกเลยเด้อพี่น้อง นี่แหละขาใหญ่ๆนะครับกีบเล็บสวยๆนะครับพี่น้องเด้อแต่ว่าอาจจะมีขี่ติดนะครับเพราะว่าธรรมชาติของของงัวชาวบ้านครับพี่น้องครับนี่เพิ่นก็จะเลี้ยงแบบบ้านๆบ้านเฮานี่แหละครับเนาะช่วงนี้ก็ประกอบกับช่วงหน้าฝนนะครับเด้อส่วนท้ายโบดดีมากนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาเบิ่งไข่เด้อครับพี่น้องเด้อไข่ดำๆนี่แหละพี่น้องครับบ่รู้ว่าเห็นชัดบ่ นะครับเนาะนี่ ตัวนี้เป็นลูกที่ใดของแม่เพิ่นครับ
ลูกแรกครับผม
ว่าลูกแรกนะครับ อ่านี่นะครับวัวลูกแรกนี่แหละรูปร่างหน้าตาครับผมเดี๋ยวจังคอยไปเบิ้งแม่กันเนาะครับพี่น้อง วันนี้แม่มันล่ะครับผสมไปไป
เนี่ยยังว่างครับเป็นสัตว์รอบนึงแล้ว
แม่ท้องว่างแต่ว่าเป็นสัตว์รอบหนึ่งเหรอเด้อครับนี่เด้อมาเบิ่งการทรงลูกการให้เนื้อให้หนังมาของ อ่าแม่ตัวนี้เด้อครับพี่น้องครับนี่แหละที่ให้มาลูก เค เอฟ สามหนึ่ง ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอ่าแม่ทางนี้ครับผมเอา ปัญหาขาทกขาถอนบ่มีดอกครับพี่น้องครับนี่เดินดีๆอยู่ อ่าเดินไวๆครับพี่น้องครับ
ประกันขาทกขาถอนให้
ส้นสูง ประกันขาทกขาถอนให้ส้นสูงก็สี่ร้อยห้าสิบได้เลยแล้วพี่น้องเด้อนี่แหละ อยากจะได้คูนี่ตัวนี้นะครับเนาะอ่า อ่าคู่นี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับแม่ลูกผู้คู่นี้
อ่าเปิดไว้แปดสิบเก้าครับผม
เปิดไว้แปดสิบเก้านะครับพี่น้องครับแปดหมื่นเก้านะครับเด้อรับประกันขาทกขาถอนให้นั่นแหละทรงลูกครับพี่น้องครับนี่เบื้องมุมไกลๆกว้างๆเอาเนาะสวยๆมากๆครับพี่น้องครับเปิดไว้ที่แปดสิบเก้าเด้อครับพี่น้องเด้อต่อรองเอาครับอยากจะได้เนาะเห็นว่าแม่พันธุ์ตัวนี้ทรงลูกดีนี่นะครับกับเมาตัวนี้บ่มีตำหนิหยังบ่ครับ
บ่มีครับผม
นมกับซีหัวซีเต้าอยู่ครับพี่น้อง เอาฝากช่องทางการติดต่อนะครับบัดนี้
อ่าศูนย์เก้าสามครับผม
ศูนย์ เก้า สาม
ห้าสองห้า
ห้า สองห้า
สี่สามห้าหนึ่งครับผม
สี่สามห้าหนึ่งนะครับพี่น้องนั่นแหละ โอ้เบิ้งพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งเบิ้งแม่มันนะครับเนาะทรงดีด้วยครับนี่นี่แต่ว่าอาจจะแปลกกินจักหน่อยครับพี่น้องครับเอา นี่แหละผู้ใดสนใจอยากจะได้นะครับเด้อ นี่แหละ อ่ะ นี่นะครับก็โทรมาพูดคุยสอบถามทักทายมาได้ครับพี่น้องครับให้เพิ่นได้เท่าไหร่เนาะหรือว่าอยากจะได้ถ้าตัวผู้นี่เพิ่นแยกให้บ่ครับ
แยกครับผม
แยกถ้าตัวผู้นี่เท่าไหร่ครับ
อ่ามาโผล่ข้างหน้าคอกเอาเลยครับ
อ๋อหน้าคอกนะครับพี่น้องครับดีบ่ดีเพิ่นก็สิแถมตัวแถมแม่ไปให้พร้อมครับพี่น้องครับ นี่เด้อจะพ่อลูกนี่เพิ่นก็แยกนะครับเด้อก็โทรมาพูดคุยทักทายสอบถามเอานะครับก็เป็นเรื่องที่ดีอย่างหนึ่งครับพี่น้องครับเราจะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับการเลี้ยงงัวนะครับเนาะโทรมาพูดคุยเนาะว่างัวตัวนี้เป็นจังไดเลี้ยงง่ายเลี้ยงยากจังไดนะครับเนาะมันกินอีหยังแน่นะครับฉีดหยังไว้ไปเฮาก็สิได้ถามไทยนะครับพี่น้องอ่า
หยุดหยุดหยุดย่างไปหาเพิ่นยัง
ให้วัคซีนตัวหยังใดแล้วนะครับเนาะมักหยังน้ำกล้อง วันนี้เห็นอยู่ทางพี่อีกนะครับเด้อผมไม่แน่ใจว่าเพิ่นจะเปิดหรือบ่เปิดนะครับพี่น้องหรือเพิ่นอยาก จะเก็บไว้เดี๋ยวสิพามาเบิ่งแต่ว่าอยู่นี่เป็นแม่ลูกบ่ครับนี่คู่นี้
แม่ลูกครับผม
โคตรแดงเข้มดีเด้อครับแม่ลูกคู่นี้เดี๋ยว
แม่ท้องพร้อม
แม่ติดท้องพร้อม
ครับผมตรวจเรียบร้อย
โอ้แม่ติด แม่แม่ติดท้องพร้อมนะครับพี่น้องคู่นี้สวยมากเด้อครับพี่น้องเด้อนี่แหละ อ่าลูกมันได้เห็ดเขาบ่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไกลๆทางนี้นะครับ
เทศครับผม ลูกเทศเขาเรียบร้อยครับผม
เห็ดเขาให้เรียบร้อยลูกของไอ้พ่อได้ครับนี่
เค เอฟ สามหนึ่ง
เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพี่น้องครับเอาจักเดือนแล้วครับตัวนี้
ลูกอ่าสิบเดือนครับผม
สิบเดือนนะครับพี่น้องครับวันนี้แม่มันท้องตัวใดครับนี่ ท้องพ่อใด
เคเอฟครับเพิ่นใส่ เค เอฟ ไปให้ครับ
เค เอฟ คือเก่านะครับเนาะ
ครับผมสามหนึ่งคือเก่าครับ
อันนี้รับประกันท้องให้บ่ครับแม่มัน
ประกันไหนเลยครับ
รับประกันให้เด้อครับพี่น้องครับโอ้แดดบดเลยพี่น้องตัวนี้แดงบักบักเข้มบักคักเด้อครับเด้อนี่แหละเดี๋ยวจะพาเบื้องด้านข้างแม่มันตัวนี้ครับพี่น้องครับนี่ตัวนี้เป็นงัวแดงเข้มดีเด้อครับพี่น้องแต่ว่าก็จะมีขี่ติดอ่าอยู่ อ่าทางหลังนิดนึงนะครับพี่น้องครับงามครับพี่น้องแม่พันธุ์ตัวนี้สูงร้อยเกือบเกือบร้อยห้าสิบเด้อครับหางยาวดีบดทุกๆส่วนครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาเบื้องไอ้ส่วนอ่าส่วนหน้าก็ได้พี่น้องนี่นะส่วนหน้าเนาะ แดงดีบดบดดีเด้อครับพี่น้องเด้อ
ขี่นก
นี่
หยุดหยุด
ตัวนี้แดงเข้มเลยเด้อครับพี่น้องครับนี่แหละส่วนหน้าบดบดเนาะ
ตื่นกล้องตื่นกล้อง
บ่มีตำหนินะครับเนาะ
บอครับบอ
อ่านี่แหละครับผม เดี๋ยวจะพาเบื้องลูกตัวนี้กับเคฟคือกันนะครับพี่น้องนี่ส้นสูงไทยกับที่ร้อยสามสิบได้เลยพี่น้อง บดบักคักนะครับนี่ นี่เด้อ
คอขาดำดีครับ
โอ้ ขอขาดำดีนะครับพี่น้องครับ
โอ้โอ้หยุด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 อย่าตื่นอย่าตื่น
ห่าวห่าวตื่นผมครับพี่น้องตื่นหมุนชูตัวยาวดีนะครับลูกเพิ่นเอาจังคูนี่แม่ติดท้องนี่ว่าไปเท่าไหร่ครับนี่
อืมบ่ยังบ่ทันได้เปิดครับ
โอ้ท่านได้เปิดเก็บไว้เนาะครับเนาะเอาถึงเพิ่นมาเปิดผมกับตีท้ายให้เบิ่งเห็นคือเก่าเด้อครับพี่น้องครับว่าพอพันธุ์กับแม่พันธุ์นี่เพิ่นส่งลูกจังไดนะครับพี่น้องนี่เป็นยางน้ำให้เบิ่ง เรื่องของปัญหาตำหนิอย่างนี้บ่มีดอกครับยางไวๆอยู่ตัวนี้หรือว่าไผอยากจะได้ก็โทรมาพูดคุยสอบถามเอาเด้อครับเด้อนี่เด้อ นี่ละ อยากจะได้แบบนี้เด้อครับเด้อแม่พันธุ์ตัวใหญ่ๆแดงๆตัวนี้นะครับเนาะ หางยาวลามดีส่งลูกดีครับพี่น้องครับอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อ มาเอาครับผมอ่าบ่ท่านได้เปิดดอกพี่น้องครับ อ่าแต่ว่าก็สามารถโทรมาพูดคุยสอบถามได้อยู่เนาะ
ได้ครับผมได้ครับผม
ได้อยู่เนาะ คือมันงามขึ้นก็อยากอยากเก็บไว้แหละพี่น้องครับก็คือเขาเลี้ยงงัวเนาะ
คันถือใจก็ให้คือเก่าเหรอครับ
ฮะคัน
คันให้ราคาถือใจก็ให้คือเก่าเหรอครับ
เขาขันให้ราคาถึกใจกับปล่อยคือกันเนาะ
แม่นครับผม
เอาพี่น้องครับขันให้ราคาถึกใจแล้วกับปล่อยไปคือกันว่าสันว่าคู่นี้แพ็คสองได้สามนะครับเด้อ อ่าโทร
ประกันท้องให้อย่างดีครับ
ประกันทองให้อย่างดีนะครับโทรมาพูดคุยปฏิสัมพันธ์สร้างความสัมพันธ์กันไว้ครับพี่น้องครับอ่ะ ตัวนี้ก็เป็นแม่อีกแม่หนึ่งแม่ใหญ่ด้วยครับคอกนี่อันนี้ท้องไหมครับนี่
อันนี้อ่าลูกเพิ่งตายล้ำปีครับผม
โอ้ก็คือเป็นเสียลูกจาก Lumpy Skin ไปนะครับเนาะ
แม่นครับอ่าเป็นสัตว์รอบนึงแล้วยังบ่ทันได้ผสมนะครับ
ครับลูกที่ตายไปคือลูกแรกมันบ่ครับ
ลูกแรกครับผม
ลูกแรกนะครับพี่น้องเด้อผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้นะครับ
งวดลูกแรกครับผม ลูกบ่ถึงเดือน
ก็ตายจ้อยบ่ถึงเดือนนะครับลูกของพ่อได้ครับที่ตายไป
แม่นครับ อ่า ผมบอกว่าน้ำเพิ่นมันเพิ่นผสมแจ็คพอตไปให้ครับ
ใส่แจ็คพอตไว้ให้นะครับเนาะพี่น้องนี่แหละที่พาเบิ้งส่วนหนาเด้อครับเด้อ เอาตัวใหญ่คือกันละครับพี่น้องไทยก็ร้อยห้าสิบละบึกหนาพร้อมนะครับเด้อนี่ส่วนหนาครับพี่น้องใครอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อขอขาเป็นยังไงนะครับเนาะ นี่อ่า เห็นนะครับ
ตื่นกล้อง
อ๋อตื่นกล่องนิดหน่อยครับพี่น้องมาคอกนี่แดดบ่ออกครับพี่น้องครับ เอา จริงๆเราเป็นงัวแดงดีเด้อครับพี่น้องเด้อด้านท้ายก็สิเป็นติดขี่ติดไหมครับพี่น้อง โอ้หางใหญ่เด้อครับพี่น้องครับเอา
อ๋อ
ตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้ก็ผมอยากให้มันทองซะกันผมยังสิเปิด
โอ้ก็คือทองถ้าเกินยังที่เปิดในทุนไทย
แม่นให้มันผสมซะกันผมยังสิเปิดนะครับ
ให้ผสมหรือติดทองตรงนั้นแต่ว่าไผเห็นว่ามันทรงดีทรงงามขันอยากจะเอาไปก่อนก็ได้อยู่เนาะ
ได้ครับผม
เออก็โทรมาสอบถามเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับแต่ว่าอ่าเพิ่นอยากจะ อ่าติดทองให้ทองก้อนผสมก้อนนะครับพี่น้องแต่ถ้าใครอยากจะได้ไปเป็นแม่พันธุ์ยกคอกกะ มาเอาได้เด้อครับเด้อนี่ เดี๋ยวพี่น้องผมไอ้มันตื่นนะครับพี่น้องครับก็เลยบ่อยากเข้าไปใกล้บ่อยากกวนเพิ่นเนาะนี่เพิ่นกำลังกินหญ้าอยู่แซ่บๆนะครับพี่น้องครับเอามื้อนี้มีมาให้ก็ถือว่าให้ชมหลายตัวอยู่นะครับสำหรับคอกนี้เนาะอ่า จังใดก็ขันมักตัวใดก็ทักทายสอบถามมาได้ตามเบอร์ที่อ่าให้ไปเลยครับพี่น้องครับนี่เด้อ แต่ว่า คู่นี่งามครับพี่น้องครับแม่ติดทองเนี่ยคู่นั้นแดงดีบักคักนะครับเด้อมาเบื้องหน้าคอกเอาครับ นี่เด้อใครอยากจะได้เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบขอพ่อไปแค่นี้นะครับเนาะขอสวัสดีครับ สนับสนุนโดยอาหารวัวตราบัวเพชรบัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสูตรโปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง